ในรายวิชาศิลปวัฒนธรรมไทยหน่วยที่ 5 เรื่องศิลปกรรม ศิลปกรรมประกอบไปด้วยจิตรกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม วรรณกรรม นาฏศิลป์และการดนตรีนักเรียนครับบทเพลงที่ครูได้บรรเลงไปเมื่อสักครู่นี้เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าเขมรไซโยกเป็นเพลงไทยสำเนียงเขมรในอัตราจังหวะ3ชั้นและครูก็ถือว่าบทเพลงนี้เป็นบทเพลงแรกของการท่องเที่ยวเพราะบทเพลงนี้เป็นบทเพลงที่กล่าวถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก สำหรับในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการดนตรีหรือว่าดนตรี ซึ่งดนตรีแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ประเภทแรกประเภทดีดประกอบไปด้วยจะเข้พิณเปี๊ยะกระจับปีเครื่องดนตรีประเภทที่ 2 ที่ครูจะแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักก็คือเครื่องสีประกอบไปด้วยซอด้วงซอคู่ซอสามสายสล้อ ซอสามสาย เป็นซอที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่ 2 แห่งราชวงศ์จักรีพระองค์ทรงโปรดปรานเป็นอย่างมากโดยพระองค์มีซอคู่พระหัตถ์ของพระองค์นามว่าซอสายฟ้าฟาด ซอสามสาย ครูถือว่าเป็นซอที่ ทำยากที่สุด เล่นยากที่สุดราคาแพงที่สุด สวยที่สุด ดังนั้นหลายๆคนจึงให้สมญานามซอสามสายว่าเป็นราชินีแห่งซอ ครับซอประเภท ซอชนิดที่ 2 ก็คือซอด้วงลักษณะของซอด้วงจะเป็นซอที่มีลักษณะเสียงแหลมกังวาน เป็นซอที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โปรดปรานและเป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรก ของพระองค์ที่ได้ทรงฝึกหัดเล่นนะครับ ลักษณะของซอนั้นก็จะประกอบไปด้วย ทวนหรือคันทวน ลูกบิดนะครับลูกบิด กะโหลกซอหรือว่ากล่องเสียง นะและสาเหตุซอชนิดนี้เรียกว่าซอด้วงก็เนื่องมาจากว่ากะโหลกซอเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับด้วงในการดักสัตว์ดักหนู นะครับเราจึงเรียกซอชนิดนี้ว่าซอด้วง และองค์ประกอบ อันที่4นะครับก็คือสาย นะซอของประเทศไทยโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมี2สาย แล้วเราเห็นมากสุดในประเทศไทยก็คือซอ3สายแต่ถ้านักเรียนได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศจีนนักเรียนจะได้เห็นกับซอ ซื่อหูซึ่งเป็นซอที่มี4สายเหมือนกับที่นักเรียนได้เรียนในรายวิชาภาษาจีนนะครับยี1เออ2ซาน3ซื่อ4ซื่อหูเป็นซอของชนเผ่ามองโกในประเทศจีนที่นิยมเล่นในการบรรเลงกันนะครับแล้วก็ส่วนประกอบที่5นั้นก็คือคันชักประมาณ 99.99 คันชักโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นซอไทยหรือซอต่างประเทศจะชักด้วยมือขวานะครับจะชักด้วยมือขวา ซอชนิดต่อไป ที่ครูจะแนะนำให้นักเรียนรู้จักก็คือซออู้ นะลักษณะเสียงเนี่ยก็จะ มีความนุ่มนวลนะครับนุ่มนวลถ้าไปบรรเลงในเพลง บุพเพสันนิวาสอเจ้าหรือสัญญากาสลองเนี่ยจะเป็นอะไรที่มีความเพราะเป็นอย่างมาก ความพิเศษของซออู้เนี่ยก็คือกะโหลกซอจะทำมาจากกะลามะพร้าว นะครับนักเรียนกะลามะพร้าวนักเรียนก็คงรู้เป็นอย่างดีว่ามะพร้าวเนี่ยปลูกมากในเขตพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและภาคใต้แต่มะพร้าวที่สามารถทำซอได้นั้นต้องเป็นมะพร้าวที่มีสายพันธุ์และปลูกในเขตพื้นที่อำเภอบางคนทีอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเท่านั้นโดย หนึ่งใบหรือว่าหนึ่งผลเนี่ยก็มีราคา หลักหมื่นหลักแสน นะครับ เครื่องดนตรีประเภทที่3ก็คือเครื่องดนตรีประเภทตีซึ่งถือว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดนะครับนักเรียนเป็นเครื่องดนตรีที่เก่าแก่ที่สุดเครื่องดนตรีประเภทตีนั้น ก็แบ่งออกเป็นอีก3ประเภทก็คือเครื่องดนตรีประเภทตีที่ทำจากไม้ นะครับที่ทำจากไม้ไม่ว่าจะเป็นระนาดเอกระนาดทุ้มซึ่งระนาดเอกระนาดทุ้มนั้นก็วิวัฒนาการมาจาก กับเครื่องดนตรีนะครับวิวัฒนาการมาจากกับ เครื่องดนตรีที่ทำมาจากโลหะก็ไม่ว่าจะเป็นฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็กฆ้องมอญ และเครื่องดนตรีที่ทำมาจาก เครื่องหนังหรือว่าใช้หนังในการขึง ก็คือตะโพนกองแขกกองทัด นะครับเครื่องดนตรีประเภทสุดท้ายก็คือเครื่องดนตรีประเภทเป่า เครื่องดนตรีประเภทเป่าที่ใช้ลิ้นก็คือปี่ไม่ว่าจะเป็นปี่ในปี่นอกปี่กลางปี่มอญปี่ชวา เครื่องดนตรีประเภทเป่าที่ไม่ใช้ลิ้นก็คือขลุ่ยก็จะเป็นขลุ่ยเพียงอขลุ่ยหลิบ นะครับ นักเรียนครับการรักษาวัฒนธรรมก็เปรียบประดุจดังเป็นการรักษาชาติครูก็ทราบเป็นอย่างดีว่านักเรียนหลายๆคนในห้องนี้ไม่มีความสามารถทางด้านดนตรีแต่ครูก็ไม่อยากให้นักเรียนนั้นลืมรากเหง้าความเป็นไทยอยากให้นักเรียนจงร่วมใจในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย มรดกไทยมรดกชาติมรดกที่อยู่คู่กับคนไทยไปตลอดกาล